มาจ้า ข้าวผัดไข่ เสร็จแล้ว ใส่ไข่ซื่อๆใส่ไข่สามหน่วย อันนี้พริกน้ำปลา จิ้มเบิ่งมากินนำกันเด้อจ้ะ พริกน้ำปลาบีบมะนาวใส่ โรยเลยจ้ะ หอมพริกไทย มีฮอดบ่มีฮอดบักแตงเดะ บ่ทันได้ไปอั่น ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่ผู้เดียวก็กินง่ายๆ ลูกกับสามีบ่อยู่ไปบ้านย่า ร้อนร้อน มีหมูอยู่ไก่บ่ใส่เพราะว่า บ่อยาก กินแต่หมูแต่หมูหลายอยู่เนี่ย ต่างประเทศก็มีแต่หมูแต่ เป็ดแต่ไก่ หั้นแหล้วอาหารหลักเนื้อไก่หมู ไข่ บ้านเรายังว่ามีแนวกินหลากหลายเด้อจ้ะของแปลกๆอิหยังซี้ นี่ก็มีเห็ดมีปลา โอ้ ใส่ลูกโดดลงไปหูอื้อคือกันล่ะ พริกอันนี้เผ็ดเผ็ด พริกมาแต่อั่น ไก่คิดว่าบ่แม่นมาแต่ประเทศไทยดอกคือสิมาแต่ประเทศจีน หน่วยน้อยๆแดงๆแต่ว่าแฮ่งเผ็ด ปกติพริกอยู่เมืองไทยไก่ไปซื้อมา ใส่หลายๆก็บ่เผ็ดเดะจ้ะอันนี้หน่วยน้อยๆหนึ่งเผ็ดเผ็ดมันมาแต่เมืองจีน ซุมมาแต่เมืองไทยก็สิหน่วยสีใหญ่ๆแหน่ก็สิบ่เผ็ดปานใด <coughs> เจ้านี่หน่วยน้อยๆเผ็ดจี๊ดตำบักหุ่งคือกันใส่ตำบักหุ่งนี่โอ้โฮ หูอื้อ อันนี้ก็น้ำตาแตกพุ่นเด้นะจ๊ะ ลางเทื่อจักสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ อยากหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะคือว่าล่ะวะ อยากอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ อยากอะไรก็ทำอันนั้น ตามใจปาก ย้อนตามใจปากแล้วสิกลิ้งแล้ว ตอนนี้ไปไสมาไสก็กลิ้งไปเอา <laughs> โอ้ โทษเด้อจ้ะ น้ำหูน้ำตาแล้วบัดนี้